ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุ ครับ สินำเป็นใบนั่นบ่สินำถวายเพิ่นบ่หรือว่าจังไดก็ถามพระอาจารย์ดูเด้อ ถามพระมกทายกเพิ่นก็ได้เพิ่นสิเป็นใบภาวนาหรือใบหยัง
รวบรวม ปัจจัยบัดผ้าป่าสายใดสายใดเฮาก็สิได้ ต่อยอด เอาต่อยอดบัด รวบรวมเอามารวบรวมเป็น สายเดียวกันบัด รวม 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 รวมรวมกันเลย เอามาร่วมกันบัด เอามาร่วมกัน ผ้ามาถวายเด้อ เอาผ้าขึ้นมาถวายเด้อ เอาผ้า
ลูกมาหาแม่กับพ่อ
เออ
สาธุมาก พ่อลูกนำกัน พ่อแม่ลูก ลูกมาหาพ่อกับแม่ ลูกมาหาพ่อกับแม่ ตาย นี่ อะไร ฉันปวดแขน ฉันถือบ่ บ่ได้ใส่ฟิลเตอร์ ฉันไม่ได้ใส่ แบตสิหมด
เอาร่วมกันเลยบัด สายร่วมกันเลยบัด
ของแม่ 45 ถ้าปิดตอนนี้จะเป็นไรไหม
เดี๋ยวโตนแม่คนก็อยาก
ก็เหลือโตนคือเฮานั่นล่ะ
เออ ถวาย จับเป็นใบไหม ถวายเพิ่น จับเป็นใบ จับแต่ละใบ จับแต่ละใบ เออ ถวาย เออ ถวายไป ครับ
มือก่อนจะให้เขาก็หน่อย เรานี่ติ
ซ้อนสาม ซ้อนสามเราเลยว่าขยับเข้าไปอีก ขยับเข้าไปอีก
จะคนไร 162
162 อย่าพลาด
162
ข้างหน้าเอากล้องลงก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ทำแล้ว162ค่ะโก้บอก162มันบอก162
162ธนรุนบอกว่า162
ธนดลบอก162นะ
หนึ่ง สอง สาม ลูกก่อนที่
พอยัง รับน้ำเขาก็ขวดได้ป่ะเนี่ย ไปกินน้ำเปล่า อยากกินน้ำเปล่าน้ำส้มที่ว่า ขอน้ำขวดหนึ่ง โทรศัพท์ก็ร้อนมากเลย เธอจะปิดไงบอ ใช่เนาะแหม่มสวยมาก ตัวเล็กมากเลย
พอจีข้างล่างก่อน
ฮะ
พอจีข้างล่างก่อน
ค่ะ 1,300 พัดคนกับเบื้องหลายเนาะ คนกับเบื้องหลายเนาะ พ่อจะไปเบื้องอยู่ ค่ะ วัดไหนหรอคะ วัดโพทองค่ะ วัดโพทองบ้านโพ
ไปทางนั้นนะ
ถ่ายด้วยนะ
ไอ้อ้อยบังไฟ
เขาว่าไหม จังหวัดอุดรค่ะบ้านแกปเปอร์ จังหวัดอุดรนะจ๊ะบ้านแกปเปอร์
จ้า ครับก็
อุ้ยตกใจ
ช่วงนี้ก็ แต่ละสายนะครับนะครับ แต่ละสายนะครับที่เฮ็ดผ้าป่ามาในมื้อนี้นะครับเขาไปเขียนใบ ประภาวนานะครับก็ รวมยอดว่าจะบาทจะบาทนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้
ฝากโทรศัพท์ไปบ่นี่
นะครับ นะครับ
ไม่ใช่
ผมจะอ่านให้ว่า
ไปเบิ่งลูก
แต่ละสาย
คนเบิ่งหลายแล้ว
แต่ละคน แต่ละสายมาเท่าไหร่นะครับเนาะก็ อนุโมทนาสาธุน้ำกันนะครับ
ได้เข้ากล้องเขาบ้าง
เอาให้
เขา ฉันไม่รู้ว่าถ้าเขาว่าฉันนะเขา
พระอาจารย์เพิ่นอ่านให้ก็ได้ครับครับ
เห็นแต่สองนิ้วจังซี้
ครับ
เดี๋ยว
นิมนต์ครับนิมนต์ครับ
ร่วมกัน
ครับนิมนต์ครับ
ทุกสายก่อนร่วมต้นทุกสายก่อน วันนี้ค่อยว่ากันต่อยอดเท่าเดียว
อันลูกนั่นอันแม่บอกว่าเอาเงินใส่อันนั้นให้แม่แน่ว่าซั่น
เพราะว่าสายหลัก ที่เข้ารับรู้กันก็คือสายบัญชีเนาะของคุณจับเปอร์นี่
แม่เสียบ 500กับอันเพิ่นฝากมาอีก 200 แม่ท่านได้อธิษฐานอยู่ย่างไปเสียบให้แม่เหรอ
ก็เป็น ปัจจัย 514,162 บาทเนาะอนุโมทนาสาธุ
วัดโพทองค่ะ ตำบลบ้าน วัดโพทองบ้านโพ ตำบลบ้านโคก
วันนี้ร่วมทุกสายบัดเอา
เท่าไรก็ครับเท่าไรก็
อำเภอสามค่อมจังหวัดขอนแก่นโอ้
500,000
500,000
จังหวัดอุดรจังหวัดอุดร จะไปหอดขอนแก่น
ครับ
อันนี้ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะคะ
เดี๋ยวผม
ร่วมกันทุกคนนะเอาไปร่วม
สายคุณเก็บเปอร์นะครับสายคุณเก็บเปอร์นะครับ
มัน มันมีสำคัญด้วย
แม่จ้ะ รีวิวปลายหน่อย
สายคุณเก็บเปอร์นะครับสายคุณเก็บเปอร์นะครับเป็นจำนวนเงิน 514,162 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับเด้อ
รีวิวปลายหน่อย โอ้
สาธุครับ
ปลายก็สูงขาวหุ่นดีน่ารัก
ครับครับครับ
สวย ปลายน่ารักมาก
แล้วก็สายของผู้ใดนี่
ถ่ายคลิปไปถ้าลงคลิป
บัตรโพหมู่2นะครับบัตรโพหมู่2ก็
ฟ้าโทรศัพท์หอน
จำนวนเงิน
อย่าเปิด
4,410 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
สาธุ
ครับ แล้วก็มีสายของ ญาติโยมชาววัดโคกนะครับ ญาติโยมชาววัดโคกนะครับร่วมบริจาคนะครับ 35,050 บาทนะครับ ญาติสาธุอนุโมทนาสาธุนะครับ
ไว้นานๆนะคะ
และมี
ตาหักเนาะ
สายคุณยายบัววัน
จะฝาก
สายของคุณยายบัววันเป็นละกัญญานะครับคุณไก่นะครับกับ
เอาค่ะ
เบิ่มนะครับกับ
แสดงว่าพี่ก็ผ่านบ้านโชคอำนวยไปผ่าน
มีสายของเพิ่น ของยายบัววันเป็นละกัญญานะครับเป็นจำนวนเงิน
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ มันบักโชคอำนวยบ่
13,390 บาทนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับ
บ่รู้จ้าว่าเพิ่น
สร้างโบสถ์สร้างวิหารน้ำกันนะครับ
น้องปายน้องปายน่ารักน่ารัก
ครับผม อนุโมทนาสาธุ
เรียบร้อย
น้ำกันทุกผู้ทุกคนนะครับ ก็
เต้ง่วง
ผมก็
เต้ง่วง
อันนี้ผ้าป่ามาจากเกาหลีนะครับ ผ้าป่ามาจากเกาหลี กะเพิ่นร่วมพี่น้องทางเกาหลีทุกผู้ทุกคนนะครับ
กะ
หลายคนอยู่ดอกที่นั่นนะครับ ครับ
ตอนนี้ผมก็จะอยากให้
ผ้าป่าจากเกาหลีนะครับ เป็นจำนวนเงิน 51,600 บาทนะครับ อนุโมทนาสาธุนะครับผม
นี่ค่ะน้องออมแอม